ไม่ใช่รอบของล้อนะรอบของมอเตอร์ ดีกรีคือ องศา องศาถ้าเป็นวงกลมมีกี่องศาครับ ครึ่งวงกลมมีกี่องศา ก็แค่นั้นนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ตัวที่ 4 คือตัวเซนเซอร์แต่เราจะไม่กล่าวถึงนะครับเอา 3 อย่าง ตัวที่ 4 เซนเซอร์หรือตัว Unlimited นะครับเรายังไม่กล่าวถึงเอาแค่ 3 อย่างคือ Second Rotation Degree มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับฉะนั้นแล้ว ตอนครับจะเรียนไหม ถ้าเรียนฟังถ้าไม่เรียนออกไปข้างนอกถ้าเรารู้แล้วไม่ต้องเรียนนะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับดังนั้นน้องตัวเล็กๆเนี่ยที่เขาอ่านไม่ได้พี่ก็ต้อง คอยสอนคอยบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนเป็น3เป็น4คำถามเป็น4คำสั่งนะครับแต่ว่า ใส่เป็น3เงื่อนไข
ครับ
ดีกรี rotation แล้วก็ second
วิ่งแล้วรถมันหมุนนะครับ
รถเลยนะ
นะครับ
รถมันหมุน
พอวิ่งแล้วรถมันหมุน
ดูก่อนนะ
สายไฟหนูอะแน่นไหมลูกสายไฟป่ะฮะ
พี่ปานครับ พอวิ่งแล้วรถมันหมุนครับ
หมุนไปทางไหนมันล้อหมุนหรือว่าอะไรหมุนลูก สายอ๋อใส่สายไฟกลับข้างลูก นี่เนี่ยสายไฟเนี่ยวางถูกไหมลูก กลับค่อยๆจับสายไฟ กลับข้าง ไม่ตั้งใจเรียนไม่เรียนนะเนี่ยปอนนะปอนนะ NXT
ใช้มอเตอร์ B C
อะไรนะจ๊ะ
ใช้มอเตอร์ B กับ C
B กับ C ใช่
อาจารย์มวยเวลาเพลเราห้ามเอานี้หลุดใช่ไหมแล้วก็
ไม่หนูโหลดเสร็จยังคะเมื่อกี้ถ้าโหลดเสร็จแล้วออกได้เดี๋ยวเวลาออกไปวิ่งหนูก็ดึงออกได้เลย
ดูนะครับ
อาจารย์ขอไว้ก่อน
จ้ะ
ดูทีละอย่างนะครับ
ดูบนกระดานดูบนกระดาน อ่านว่าไง
ปากกาอยู่ตรงนี้ อาจารย์เก็บปากกา
อะไรคะ
ปากกาที่อยู่
งานอะไรคะ
ปากกาเขียวๆที่ปากกาไปไหนหมด
คุณว่าไปเอาเก็บเหลากบหลังห้อง
เอาเหรอครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอปากกา นะครับ ตัวแรกนะครับ ในส่วนของ Mindstorm นะครับ1ไอคอนจะมีรายละเอียดเยอะมากดังนั้น เราจะต้อง ดูให้ละเอียดนะครับเช่นอันนี้ คือการเดินหน้า อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับเรายังไม่คล่องยังไม่เก่งให้ดูตรงนี้มันคืออะไรครับ
ดูเห็นไหมคะ
เดินหน้าถูกต้องแต่ว่าการอ่านโปรแกรมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดินหน้ามอเตอร์ DC เห็นไหมครับเดินหน้าคือตรงนี้เห็นไหมนี่เดินหน้า DC เห็นไหมครับ DC เดินหน้า ด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับ 100% แล้วเวลา แล้วก็จบแบบเบรกแบบดิสเบรกครับไปแบบหนึ่ง อย่างนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ สมมุติ มันจะค่อยๆผ่อนเดินหน้าหนึ่ง หยุดอย่างเงี้ยเข้าใจไหมลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือการเดินหน้านะทีนี้ถ้าสังเกตที่ตัวไอคอนตัวนี้เห็นไหมครับมันจะมีรูปนาฬิกาเห็นไหม
จ้า property หนูเลื่อนไปที่ตรงนี้ลูก เลื่อนไปที่ true
เห็นไหม
อีกทีนี้กดอีกทีนึง
ใช้เสร็จแล้วมาทำเป็นวงกลมแล้วเอามาส่ง
เดินหน้า 30 second 1 2 3 4ถูก
ทำไมตรงนี้มันมีขึ้นเลข 6อ่ะมันคนอื่นมันศูนย์หมดเลย
ไม่ แข็งนะ
ก็ไปแก้ double click double click เติร์ด
อย่างนี้ก็ได้
6 นี่
เดี๋ยวจะให้ดูว่าวงกลมเป็นยังไงไม่อยู่ที่โต๊ะไม่อยู่ที่โต๊ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าวงกลมเป็นยังไง
ผมใส่ C กับ E 2 1วิ rotation 1.5ไม่ใช่
มันขึ้นอันเนี้ยคนอื่นเขาไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เร็วสิ แก้สิ หายไหม
เป็นวงกลมแต่ต้องเพิ่มให้มันได้ ให้ได้
4 ครั้งใช่ไหมล่ะ 5ครึ่งหนึ่ง
3 60
บวกไปอีก2อีก3 ครั้งคูณ3 360 องศา
ลักษณะอย่างเงี้ยไปเพิ่มมาไปเพิ่มอะไรมา
เอาตั้ง 5.5 ดีไหม 5.5 ก็แล้วกัน โอเคค่ะ
หนึ่งสองสามเปิด
รอก่อนดีจับพร้อมกันดีครับ
หนึ่งสองสาม
ได้
เอาสายไฟใส่สลับแล้วลูก
วางกล่องไว้ที่เดิม
ใส่สลับ
สายไฟใส่สลับข้าง
อาจารย์ครับเอากล่องไว้ตรงไหนครับ เอากล่องไว้ข้างหน้าครับกล่องไว้ข้างหน้า
ไว้หน้าเลยค่ะ
กันชนลงเลย ไม่ต้องใส่กันชน
กล่องไว้ข้างหน้าเลย ไม่ต้อง save ครับปิดไว้เลย